ขาคำตัวนี้
มาคักมาแหน่เถอะเนาะจ้ะ
ซ้ำผมมือเลยครับผมคุบคุบปั๊บ
ติดตัวงามๆค่ะครับ
นั่น อีพออีแม่ขาคำ เจ็ดหน่อยที่ทางเหี่ยวแตกจาก เจ็ดหน่อย อุ้ยเหี่ยวแตกจาก <laughs> โอ้ยคุบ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  โอ้ยระบบเต้นในกล่อง โอ้ยอีพออีแม่
ก็สิได้จักโตแล้ว
คุบคุบเลยบุ้ยพูนะ
สวัสดีค่ะมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจากกะได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนมาไต่เขียดเด้อจ้ามื้อนี้
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับพาพญาแม่ใหญ่ FC เบิร์ดทุกสู่ทุกคนครับผม พามาไต่เขียดครับมื้อนี้ฮ้อนแห้งก็มาไต่เขียดครับผม
แม่นจ้า
ไปลุ่มไปช่วยน้องลุงน้องหลานครับสิมานบ่มื้อนี้
ไปจ้า
ไปครับให้ไปลูกในบ้านเป็นหวานในสวนในเด้อครับผม ปั๊บ
โอ้ย
ตัวมันงามเนาะ
แม่นจ้ะโอ้ยเหนียวแตกจาก
<laughs> เห็นใบอยู่ตัวหนึ่ง จับเลยยังไง ปั๊บตัวนี้นี่เต้นมานี่ ใต้ตัวนี่ โอ้ยไปเลย ไปตัวหนึ่ง
เนี่ยเสียจ่อย
นี่ดิ
เฮ้ย
นี่ในไฟอ่ะ
เขียดหน่อยเนาะจ้ะ ตัวใหญ่
เก็บหน่อยตัวงาม เต้นแซวเลย โอ้ นี่ว่าห้างนะ
นี่
เต้นแซวเลยน้องเห็นมานอครับในเรียนกล่อง
คูประทัด อุ้ย
<laughs>
ไปเฮ็ด
อุ้ยพี่ เป็นทางไหนแหน่นอกบ้าน ป้าหญ้าหาหญ้าอยู่
บ่เห็นแก่
โอ้ไป
คุณหกเนาะ
นั่น
ไปเลย
โอ้ย
ไปไวแฮะ เขียดจีน่ะ
ออกคือกันเนาะ
จ้ะ
ห่อนครับผมมือนี้
เอาแห้งเนาะจ้ะ
แน่นครับ
ปั๊บ
ไข่แล้วเด้อครับเขียนยามนี่
แม่นจ้ะ
เริ่มไข่แล้วครับผมเริ่มแสบเลยอุ้ยนี่
เดี๋ยว
โอ้ยเขียดหน่อยตัวนี้ อุ
ปั๊บ้
ย
บุญนะไข่ได้อาย
ไข่เนี่ยตัวแม่
เต็มท้องเลยไข่
แสบได้นี่ สัวใส่ใบบักขามอ่อนโอ้ย นั่นดิเต้นแซวอยู่
เต็มเสียวเลย
คนน่ะ โอ้ย นี่ว่าห้างนะ ตัวงามอยู่เลยนะ อุ้ยพี่น้องเพ่น
ตัวบักเป่ง
นี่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 
เดี๋ยว ไปเบิดเลย
นี่นี่เขาตองตัวนี้ นี่ตองตัวนี้น้องเพ่นนี่นี่นี่
นี่บ่
คำถือบ่ นั่นเต้นออกไปเลย
เขียดหมู
เขียดหน่อยก็เต้นลายโอ้ยปวด บ่เห็นที่เขาป่าหุก นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้น้ำไฟอายน้ำไฟอาย น้ำใหม่นะ นี่นี่บู๊ยอีแม่ เบิ่งแน่ตัวนี้แม่ไข่
เต็มท้องเลยได้ไข่
โอ้กล่องนี่เนาะ
พุ่นน่ะ
ลายฮะ พี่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 นี่นี่นี่ โอ้ยสองสามตัวเลยคุบคุบนี่นี่นี่น้ำไฟอาย เห็นอยู่บ่
นี่
นี่ตัวหนึ่ง
เอาเนี่ย
นี่นี่ ฮะ โอ้เสียงเต็ด แซวเลยนี่นี่
คุบโหลด
คุบเนาะ บ่คุบก็เต้นนี้
แม่นหายากแน่ตัวน้อยๆ
ดูเสียงเต้นอีพ่ออีแม่ อีจิกก็มี ปะไปเอาทางปุ่นปะ เอ้า นั่นดิเต้นมาหัน เห็นบ่
เจ็ดหน่อย
ครับได้บ่อีแม่
ได้
อุ้ยเต้นบักลายหนึ่ง
แต่โคบ
ได้ตัวเดียว
ตัวหนึ่ง
อ่ะคุบเลยคุบเลย บ่ทันดอกกล่อง สากล่องสาก็คน เขียนหน่อย
เอ็ดเป็ด
เตะเอาครับผม เตะในตองเนาะอีแม่เนาะ
จ้ะ
ลายอยู่ห่างนี่นี่นี่สองตัว นี่นี่ที่ลุ่มนี่
นี่บ่
ตัวหน่อยแห้งก็ยาวเนาะ คุบคุบปั๊บดูตัวบางไงตัวบางเงา นี่นี่นี่ เตะเอาครับผม
ตัวนี้
เตะในตองในหยัง คุบคุบ
ตัวไงเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ก็
ใส่ใส่ ใส่อีกใส่อีก อุ้ยให้เบิ่งไกลๆเบิ่ง นี่ครับอุ้ยตัวบางงามเลยตัว ตาตัว สัวเนาะ
นี่ต้มสมเนาะจ้ะ
ครับต้ม สัวครับ ใส่ใบมะขามอ่อนครับผม มาสิปรุงกัน ใส่หอมลงแล้วก็หอมผักขะแยะน้ำครับผมอุ้ยแซ่บ
ถ้าฝนตกนี่นะ
ปั๊บ เอาน้องเพชร เนาะตัวงามเนาะ ขึ้นมาโน่นก่อนครับจะข่าว ให้เกียรติหน่อยเพิ่นอยู่ก่อนเนาะน้องเพี้ยนเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นเต้นแห้งครับผมจะสิลงไปใหม่
เขียดหมูนะจ๊ะ
เขียดหน่อยก็มี
เขียดหน่อยไข่เต็มเถาะ
ปั๊บมา ได้เลย ปั๊บ แตกตัวละอย่าง พี่อ้ายก็นั่งเฝ้าไว้ตัวหนึ่ง
เขียดหน่อย
นี่นี่นี่ นี่เขียดขาค่ำได้ทางนั้นจะไปนี่เอาตัวนี้ก่อน
อุ้ยตัวนี้
นี่เขียดขาค่ำนี่ นี่นี่นี่ เดี๋ยว ให้กล้องเขาไปเห็นก่อน
ไข่ได้อ้าย
ไข่แล้วทวนแห้งแล้วแล้วเอาเก็บโอ้จับ
จับปูนะอ้า
โอ้ยเหงื่อแตกจาก
ปูท้องเหลือง
ไข่เขียดขาค่ำตัวนี้ โอ้ เขียดหน่อยอยากเต้นเร็วเนาะน้องเพ็ญเนาะ
เห็นเห็นมือเห็นมือ
เอ้า
นี่
มาเฮา
แจวแดงหย่อนบ่น้อมื้อนี้
อ๋อแดงอยู่ดอกคือ ดูนะ ไปยัง อู้เขียดขาค่ำ
นางโจโค
น้องโจโคขาเหลืองๆ ได้บ่เนาะบาด เอา
มือบ่ได้ใส่ถุงมือ
เอากับ
นั่นเขียดหน่อย
ใส่ เอาคุบคุบคุบ
เอาเบิดมื้อนี้
เอาเบิดซุอย่างล่ะยังแซ่บ
มก
ปั๊บ อุ้ยน้องเพ็ญ
นางเฮ็ดเอ็ดเป็ดได้เนาะจ้ะ
ซ้ำปูมือเลยตัวนี้
อุ้ยปู
เขียดขาค่ำใหญ่ครับผม นี่ยังอีกบาดนี่
กำลังสิสู้
ฮะ
ปูนะ
โอ้ย เอาไป ต่อดูดต่อครับผมต่อ
เขียดหน่อย เขียดน้อย
อุ้ยตัวนี้ก็คัก
เขียดขาค่ำคือเก่า
อ้วนๆ
ปูนะไข่เต็มท้อง
พี่ๆเนาะ
จ้ะ
ปุ๊บ นี่ตัวหนึง ไฟนี่ นี่ตัวหนึง ไปแล้วบ่น้องเพียน
ไปแล้ว
เอ้าน้ำมืออายตัวหนึง ไปทางไหนวะ คือไหวแท้
ใหญ่
โอ้พี่ซองบ่
สอง
ใครก็จับในห้องเนาะ ในห้องนี่โอ้ยเต้นโคบๆครับผมเขาไปตองเสียมิด
หกเนาะจ้ะ
หกแฮะ นี่บ่ทางนั้น ฮะ เหงื่อย่อยหน้าผากเลยอีแม่ฮ้อนแห้งมื้อนี้
เอา
เอาแห้งเป็นตาเขียดออกดีอยู่ เขียดหลายอยู่
เป็นมาโผล่พ้นเนาะ
เข้าฝนล่ะคือ เขียดหน่อยตัวนี้
ไข่คือเก่าพุ่น
ตัวใหญ่ๆ
กิโล
ที่รอ ตัวหนึ่ง นี่ ปุ๊บ นี่ ตีละ
สอง
สองกันตัวหนึ่งเขียดหน่อยตัวใหญ่
เต็นมาใหม่
เต็นมาใหม่คนว่าน้องเพน เดี๋ยวก็เต็นมาอีก แม่นบ่ล่ะ ใส่ นั่นดิเต็นมาแล้วนะ โอ้ยเต็นออกแล้วน้องเพน พี่กายอายมาปัดทั้งพี่ พี่เขียดข้าค่ำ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  จังว่ากายปัดโหลดมาเดียว คุบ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 ปั๊บ
ตัวงามๆค่ะครับ
อีพ่ออีแม่ขาค่ำนั่นเขียดหน่อย เห็นบ่น่ะ ขันยามฝนตกนี่โอ้ยเอาเป็น ทุ่งแยงก็ได้ครับผม นี่ตัวหนึ่ง น้ำไฟอาย เป็นสวนไฟก็มีเนาะ
ว่าสิอยากไล่หูคนของไปแล้วเนาะ
ยามนั้นนี่ ยามนั้นหลายคักเด้อเขียด จับจนบ่หวาดบ่ไหวครับผมจะหน่อยสิจับให้เบิ่งดอกให้ฝนมาให้ฝนใหญ่มาก่อน จะหน่อยสิจับให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งเนาะ
จ้ะ
ฝนตกจังหน่อยนี่ครับ สิเอา คักๆโลดละ ตัวนี้ตัวหนึงอีแม่ ปั๊บ เขียดหน่อยก็ถ่ายบ่ค่อยเห็นครับผม เขียดหน่อยตัวนี้ ตัวใหญ่ๆครับผมตัวหนึ่งเต็มไปทางพี่ เห็นบ่เนาะบาดนี้แม่น้องเพ่นนี่คุบ ปั๊บ ตัวงามเนาะ เอานี่เอาตัวนี้ก่อนนี่ ตัวนี้ก่อน ให้เราเต้นไปทางไหนเอาขัน เห็นบ่ล่ะ
นี่เฟือง
เอา เห็นบ่ตัวหนึ่ง นี่ นะ ตัวนี้อวบแห้ง อู้วายเหี่ยวแตกจากฉาก
ตัวนี้
ใช่ล่ะ เบิดแล้วบ่ทางนี้ เขียดหน่อยนะ ตัวงามอีหลีเนาะ ต้องเต้นไว้แฮะ ดูหน่อยตัวใหญ่ ไข่เต็มท้องครับผมสัวกินมัน ฮะ คุบเลยไหม ปั๊บ มีว่าทางไหน
เขียดหมูเนาะจ้ะ
แม่นครับ ปั๊บนี่ตัวนึง นี่ตัวนึง ปุ๊บปุ๊บ โอ้คนหลีเนาะ
แม่นจ้ะ
คนหมู ปั๊บ โอ้เกียดขาคำตัวนี้
มาคักมาแหน่สิเนาะจ้ะ
ซ้ำผมมือเลยครับผม โอ้ย เป็นตาอ่อนซ้อนเนาะน้องเพนเนาะ
จ้ะ
ตัวหนึ่งก็เต้นมาทางหลังอ้าย นี่น้องเพน ปาด เขียดกับตัวงามดี มือตัวนี้เนาะ ทันบ่ล่ะ เอาขาคำก่อนจะเอาเขียดหน่อย เขียดหน่อยที่ทางเอ้าเนี่ยแต่จาก เขียดหน่อยปั๊บนาน ครับผมพิกัดอยู่บ้านเมกโมซีเด้อครับตำบลคาอำเภอมันทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม พิกัด ปั๊บ นั่งในเฟืองให้จนเถื่อนอยู่บ้าน เห็นแต่ตาปุ๊บเลย
เนี่ย
ปั๊บ ตัวนึง ออกมาจากแซ่นะเต้นขึ้นแขนเสือคนกับมันนะ ปั๊บ ใช้ตัวหนึ่ง นี่นี่บ่ ย่างบ่
ยัง
ปุ๊บ เป็นสิบ่ย่างได้บัด <laughs> เป็นสิลอยนี้ เนาะเขียนหน่อย เอาทั้งสองอย่างสองแนวน่ะ ใช่แต่ตัวหนึ่งเต้นนี้ละมั้ง
นี่นะ เขียดหน่อยตัวใหญ่
เกือบสองเขียดขาคำ ปั๊บนี่ตัวนึง นี่ตัวนึงใกล้ๆกัน
นี่ เขียดหน่อยที่ตัวใหญ่
เดี๋ยวนี่เป็นจังได เตะเบิ่งมึง คุบเลยเด้อเห็น โอ้ยพี่น้องเพ่น นี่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  โอ้
เต็มคุบโคบอยู่ในป่า
นี่นี่ บ่พี่เอาคุบคนละตัว นี่ดิ นั่น พูดตัวหนึ่งเต้นอยู่
นี่
เอาคุบเลยคุบเลย คุบเลยคุบเลย
ยังแขะอยู่
ยังทันหนิ่งอยู่
นี่นี่
นี่ล่ะ ปาดถูคุบคุบอีแม่คุบ ตัวงามครับผม อุ้ยตัวนี้แห้งคักแน่ นี่นี่นี่เต้นมานี่นี่นี่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ถุงแห้งโพด
นี่นี่ตัวนึง นั่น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  ปั๊บ เอาให้มันเต้นมาหาโหลดจับอยู่นั่งจับอยู่นี่แหละ น้องเพ่น ปั๊บ ผุนตัวหนึ่งอยู่น้ำทางเลย ทางขามทา ขาม ปุ๊บปั๊บ ปั๊บ เลยไหม ปั๊บ เงี้ยวแตก หนึ่งตัวหนึ่ง ปั๊บนี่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  นี่นี่นี่เอาคุบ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 ตัวไหนก็คุบ อุ้ยแตกสวดๆแล้วบาดดิ นี่ไหม ตุ้งม่วงอยู่น่ะ นี่
อุ้ย
ตัวใหญ่ๆครับผมนั่นตัวหนึง กวาดตองออกก่อนบ่น้องเพ่นให้มันเต้นมาหา เนาะ
ถึงแค้นเสือ ตัวบักใหญ่
โคบๆเลยมื้อนี้ นั่นตัวหนึ่งอยู่ลุมอยู่ลุม
สอง โอ้
เปลี่ยนมาแล้วนะนั่นนั่น ไล่เอาจังสี่ละจะง่าย โอ้ เต้นขึ้นโลดนี่เอ้า คุบแม่คุบ
เดี๋ยว
นี่นี่นี่ไปได้ไปตองนี่ก่อนนี่
เดี๋ยวละ
แหน่นี่นี่ เกียรตะปาดก็มี นี่ ไล่เอาเลยละ พูดพูด นั่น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 
เด้อ
โอ้ยปวด พี่มาพี่มาพี่
พี่เสียสักคำ
ฮะ มาคุบเลยคุบเลย มืดโต แต่ตัวนี้หนีแล้วบ่
โอ้
นั่นนั่นนั่น โอ้ย
อืม
พี่นะพี่พี่พี่ โอ้ยปวดน้องเพ่น แนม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 
เดี๋ยวเสียตัวที่นะ กล่องครับอันนี้ไปบ่ดีอย่าไปเคลียร์ที่ล่ะ
นี่นี่นี่ เฮ้ย บ่เกียร์ยังไงมันอดบ่ได้ ท่านบ่เกียร์ก็บ่เห็น พูด พูดน้องเพ่นน้องเพ่นน้องเพ่น
เคลียร์ก็
พี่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 
อันนี้ก็
แปลนก่อนบ่เอ้า
เนี่ยเอาก่อน
ฮะ
อย่าฝ่าจับ
เฮ้ย
คักเนาะ
เสียงกันเลยฮะ
เป็นนี่เลยตัวนึง
เปลี่ยนไปเลย จะหาใหม่แม่นเลย
นี่
ปุ๊บ ตัวบักง่ายนอนออกเพียง
จ้ะ
ตับ ตับ
เล็บเนี่ย
ปุ๊บ เดี๋ยวสิไล่ ไล่ดิ นี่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  สิไล่สิไล่ สิไล่ไปทางกวดออก นี่น้องเพชรน้องเพชรน้องเพชรนี่นี่นี่ได้ล่ะ อ้าวใบใส่ละมัน
ไปใช้
คือไหว
จับมาเนี่ยกำแพง
ในฝั่งห้อง อะไรยัง ไปใส่ตัวนี้ นั่นดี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  เอาเบิ้งตัวนี้ คือตัวงามเลย
ว่าสั่นจ้ะ
เต้นสวนกันเข้ามาเลย ข้างหลังน้องเพ่นเต็มเลยในฝาน่ะ ในฝั่งห้องน่ะ ครูเอา มาหันทำจะไง ปีทั้งปีก็มี ทางนี้ไหม ตีละเสียน่ะกูไปเลย บัว หอน เต้นลาย มีแม่อยู่เนาะ บ่เต้น ปั๊บ นี่จะตัวใดเป็นตัวใด จะเปลี่ยนไปทางใดเนี่ย หลายแฮง คุบบ่ทัน หลายโหดกับคุบบ่ทัน คุบอีแม่คุบ โอ้ย
อืม
ใจสวดคุบคุบคุบ
พูดนะ
นี่ตัวนึง
มืด
บืดเพิ่นว่านี่
แต่คุณเบิ่น
นี่ เออที่ละ
เห็นสับ ตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่งคูบนะ
เดี๋ยว
โอ้ยแตกแซ่เลยบาด
แต่สวด
เอาไปเลยที่โต
ได้ นั่นดิเต้นสวนกันว่านั่นน่ะ
จับไปถันแล้วไปเสียงไปใช้แน่
โอ้ ถูกเองเหรอ ปั๊บ
นั่นตัวหนึ่ง
ไป
นี่
โอ้ยตัวใหญ่ๆงามๆนี่น้องเพี้ยนสอง ปั๊บ หักหัก ปั๊บ ปั๊บ พูด ปั๊บ เปลี่ยนแซวเลย ก็สิจับตัวใดก่อน <laughs> เห็นบ่น้อครับผม นะอีแม่ตัวหนึ่ง เนี่ย ปูนี่ ไปเลยปูเจ็ดข้าคำน้อย เจ็ดข้าคำน้อย ปั๊บ บ่ทันจ้า
เดี๋ยว
คุบ มันเต็มนี้เบิดแล้วเนาะ โอ้หลายแฮะ
เอาบ่ทัน
ปุ๊บ ปั๊บมาตัวหนึ่งทั้งเถิงกัน ปั๊บ ปั๊บ หลายตัวอยู่นะแก นั่นตัวหนึ่งนะ ต่อกันมานะมันจะคูบบ่หันนี่ โอ้ยคุบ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  โอ้ยบ่ได้บุกเต้นในกล่อง โอ้ยปล่อยแม่
เอาสิได้จักโตแล้ว
คุบคุบเลยบุ้ยพูนนะ ทายไก่บ่เห็นครับเวลาเพิ่นเต้น พี่ย่างเดินหนาวว่าพี่แม่ พูนนะ พูนเต้นเป็นโคบๆเลยครับ พูนนะ โอ้ยจับตัวใดละก่อนบาด พูนนะ
จับบ่ได้
จับบ่ได้เลยนะ
เต็มสวนอยู่อันนี้เบิด
เต็มจุดตองน้องเพิ่นเนาะ ปั๊บตัวไทยแน่บ่ไทยแน่ครับผม แล้วแต่จังหวะเพิ่น เอ้ย ปล่อยแม่ ลายเนาะน้องเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ไปหาลายอวยเถอะน้องเพิ่น เมื่อยเลย เป็นกลุ่มก่อนครับข้าวหนึ่ง ใส่ละเกียด ป้างดู อัดก่อนบ่ ปิดฟ้าครับผม
เดี๋ยวเผา
ยอดสารยอดหมาน เกียดหน่อยครับเพิ่นกระตู้ บ่ใหญ่จับลายอยู่หังคือหน่อย ได้ลายอยู่เนาะน้องเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ครับ
สัวบักใหญ่เนาะจ้ะ
สัวกินบ่เบิด
ออมใส่ใบผัก
ผักสีเนาะ
แม่นจ้ะ
สัวแล้วมัก
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบพระคุณทั้งในและต่างประเทศครับผม ก่อนเสียมลาพาจากกับขออำนวยอวยชัยพญาแม่ใหญ่ FC เบิร์ดสุขุสุขคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองได้ทองครับผม ให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผม อำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีครับ